ถ้าหากเราเจ็บป่วย เวลาทำสมาธิเราจะเริ่มต้นพิจารณาจากรูปหรือเวทนาครับ ไอ้ความเจ็บป่วยเนี่ย ไอ้เราจะเริ่มภาวนาเนี่ยพิจารณารูปหรือนามหรือเวทนา ไอ้ความเจ็บป่วยเนี่ยนะไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยอาการอันนั้นเนี่ยมันรู้สึกชัดเจนเราก็พิจารณาอันนั้น นี่เป็นเรื่องการใช้ปัญญาในการพิจารณาคลี่คลาย เช่นว่ามันเจ็บปวดเนี่ยมีความเจ็บปวดแล้วก็จ่อลงไปพิจารณาเทียบเคียงกับกาย อะไรก็ตามเถอะว่ามันชัดเจนในขณะนั้น นะชัดเจนในขณะนั้นเราฟาดลงไปในอันนั้นเนี่ยเหมือนอะไรเหมือนกับอะไรปรากฏออกมาก่อนเราก็ใช้อันนั้นแหละเป็นหินลับมีดก่อนเลย รับปัญญาเข้าไปจดจ่อไปพิจารณาอันนั้นเราไม่ต้องกำหนดว่าจะต้องพิจารณารูปก่อนนี่ไปพิจารณาเวทนาหรือจะไปพิจารณาเวทนาก่อนนี่ไปค่อยพิจารณารูปไม่จำเป็นหรอกอันไหนปรากฏขึ้นชัดเจนก่อนสัมผัสเราก่อนดื่มก่อนเราพิจารณาอันนั้นเหมือนกับว่าเราจะเผาเกาะจุดไฟเผาป่านี่แหละเห็นไหมเราจะจุดไฟเผาป่า ป่าหนองไผ่เนี่ยเราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปวิ่งไปจุดที่หลังวัดหรือไปข้างวัดหรือไปหน้าวัดไอ้ตรงไหนที่เราสะดวกที่สุด ในการจุดไฟเนี่ยเราจุดตรงนั้นแหละพยายามป้องไฟให้มันติดเถอะ จุดสำคัญคือพยายามทำให้ไฟมันติดพยายามป้องมันติดพอมันติดแล้วเนี่ยไม่ว่าหน้าวัดหลังวัดมันลามไปถึงหมดถ้ามันยังมีเชื้อไฟอยู่ที่ไหนมันจะลามไปลามไปปัญญาของเราเหมือนกันการพิจารณาอะไรที่มันปรากฏชัดเจนดูดดื่มที่สุดเราพิจารณาลงไปอันนั้น เมื่อพิจารณาไปแล้วเนี่ยปัญญามันจะซึมซับเข้าไปเรื่อยซึมซับไปเรื่อยเมื่อจิตมันยังมีข้องคาอะไรอยู่ยังสงสัยอะไรอยู่ไม่จะแจ้งอยู่ในจิตแล้วปัญญามันจะซึมเข้าไปเรื่อยเผาไปเรื่อยเผาไปเรื่อยเผาไปเรื่อยนั่นแหละ เนี่ยเราจุดไฟเผาหน้าวัดมันก็ไปถึงหลังวัดได้เมื่อมีเชื้ออยู่ มันไปเรื่อยนั่นแหละเพราะนั้นไอการพิจารณาอะไรคือดูดดื่มกับอะไรสะดวกในการพิจารณาอะไรชัดเจนอะไรอยู่เฉพาะหน้าแล้วพิจารณาอันนั้นไม่ต้องไปไล่เลียงอันนั้นเลียงอันนี้หรอก เข้าใจนะไอการพิจารณาเนี่ยนะ